ซีรีส์ลงทุนในหุ้นนะครับ อยากได้ปันผลเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับ ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีต้องใช้เงินต้นเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ ก่อนอื่นต้องมาเข้าใจก่อนว่า ช่องทางการลงทุนให้ได้ผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันมีอะไรได้บ้างนะครับ ที่สามารถทำได้แบบนั้นนะครับ อันได้แก่ลงทุนในหุ้นนะครับ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าก็สามารถทำได้ยิวประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ หุ้นเนี่ยทำได้ถึง หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเลือกถูกตัว แล้วก็เลือกในช่วงเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โดยประมาณเฉลี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็พอทำได้ แล้วก็ลงทุนในหุ้นกู้ นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน หรือกองทุนกองทุนรวมหุ้น นั่นเองนะครับ การลงทุนใน หุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ตามเนี่ย นะครับ ถือเป็นอีกระดับของการลงทุน นะครับ ที่นอกเหนือจากเงินฝากพันธบัตรที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ คือเรา เริ่มเพิ่มสเต็ปมาในส่วนของความเสี่ยงที่สูงนะครับ สูงขึ้น นะ แต่ให้ผลตอบแทนนะครับที่สูงตามด้วยนะ ยิ่ง high high risk high return นั่นเอง คือยิ่ง ผลตอบแทน มากขึ้นนะครับ ความเสี่ยงมันก็จะสูงตาม ซึ่งหุ้นกู้เนี่ย ถ้าเกิดดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้หลายๆคลิปจะเห็นว่าหุ้นกู้มี เปอร์เซ็นต์เยอะ นะครับ เยอะ น้อยแตกต่างกันขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงของตัวหุ้นกู้นั่นเอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลงทุนกันเลยดีกว่านะครับ นี่เกิน วิธีการคิดว่าต้องมีเงินต้นเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะ เอา เอาผลนะครับ ปันผลที่อยากจะได้นะครับ ในแต่ละเดือนก่อน อยากจะได้ สองหมื่น บาทแต่ละเดือนใช่ไหม เอาคูณ สิบสอง ก็ สองแสนสี่หมื่น บาท คราวนี้เอา สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ หาร แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือหาร ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ก็เท่ากับต้องมีเงินต้นนะครับ เตรียมพร้อมไว้คือ สาม ล้านบาทนะครับ จึงจะ สาม ล้านบาทเนี่ย ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ จะได้รับต่อปีคือ สองแสนสี่หมื่น บาทนั่นเองนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ ต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ คุณมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่ ถ้าเกิดสมมุติไม่มีเงินเก็บเลยนะครับ ก็ตั้งต้นที่ สาม ล้าน ถ้ามีเงินเก็บมันก็จะลบไป คือไม่จำเป็นจะต้องหา อ่า ด้วย ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องสตาร์ทด้วย ศูนย์ บาทนะครับ อาจจะสตาร์ทด้วยเงินเก็บของคุณนะครับ แล้วค่อยๆสะสมเงินไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ มา ต้องเก็บเงินกี่ปีถึงจะมีเงินนะครับ เราก็ต้องติ้งต่างก่อน อย่างเช่น คิดว่าจะเก็บนะครับ ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เอา สาม ล้านตั้งหาร หนึ่งหมื่น ก็ สามร้อย เดือนนะครับ สามร้อย เดือนหาร สิบสอง ก็ ยี่สิบห้า ปีนะครับจึงจะเข้าถึงเป้าหมายก็คือ ยี่สิบห้า ปีครบ สาม ล้านบาทนะครับแล้วก็ไปลงทุนได้ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เดือนละ ตกเดือนละ สองหมื่น บาท หรือต่อปีคือ สองแสนสี่หมื่น บาทนั่นเองนะครับ แต่นี้ในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะเก็บเงินแล้วไปรอลงทุนนะครับในตอนนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ นะครับอาจจะไม่ทันหรืออาจจะต้องใช้ระยะเวลาเยอะนะครับเราอาจจะต้องใช้วิธีการ ดี ซี เอ นะครับค่อยๆ ค่อยๆลงทุนเท่าที่มีเท่าที่ มีอยู่นะครับในแต่ละเดือนนะอาจจะลงเป็น ทุกๆเดือนค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับและพอร์ตเราเนี่ยมันจะค่อยๆโตขึ้นนะครับขยายขึ้นเรื่อยๆมีน้อยลงน้อยมีมากลงมากนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปแต่เป้าหมายเราต้องเซตเป้าหมายก่อนว่าอยากจะได้ปันผล ต่อเดือนหรืออยากจะมีเงินเท่าไหร่นะครับในบั้นปลายแล้วค่อยๆเติบโตไปส่วนจะหาหุ้นนะครับตัวไหนนะครับก็ต้องไปศึกษาข้อมูลรายละเอียดเองนะมันไม่ใช่ จะมาบอกกันง่ายๆนะครับเพราะนั้นต้องดูรายละเอียดเองอันนี้เราบอกวิธีการนะครับ กันเอาไว้เบื้องต้นวิธีการคำนวณหานั่นเองนะครับลองดูนะลองดู ว่าจะเข้าถึงเป้าหมายได้หรือเปล่านะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้ มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัว อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณหนึ่งปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็บเป็น ตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือหนึ่งความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูง อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็ แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะ สภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับ นะ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของ การลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ นะซึ่ง หุ้นเนี่ยค่อนข้าง มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ย ผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่า กิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ย ระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับก็สามารถทำได้สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะอย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้วและถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ มัน work มันดี ในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยทั้งทั้งที่ได้รับ ตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ขายนะขายก็ได้ทำกำไรดีนะครับแต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยง มันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับเป็น เป็นหลังๆเนี่ยนะครับมันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะแล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งแล้วถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ แล้ว ไม่เหมาะกับคนสภาพคล่องต่ำนะแบบว่าต้องการ return ออกมาเป็นเงินโดยเร็วอันนี้ไม่เหมาะเลยเพราะว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ต้องใช้ระยะเวลานะครับเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะ ขายกันง่ายๆนะครับก็ต้องดูนะ